เออ มาฝึกน้องโมกับอ่าเจ้ากองตัวป่วนเขานะครับ ออกคลิปแล้ว กินข้าวอะไรนะข้าวผัดข้านะ
แต่เพิ่งข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดครับ
แต่เพิ่งข้าวผัดครับ
เออข้าวผัดข้านะหมอ
ข้าวผัดค่ะ
เออ เราเนี่ยเอาไม้หาหน่อยเขาบอกว่าเอามาสู้ <laughs> มาเหลือมากินนะคะมาสู้อ่ะ กินก็มาพากินเสียงไอ้ตั้งแข็งแค่กันกิน กินก็ไม่ได้เออ <laughs> โอ้ยเอาว่าอะไรปะเด้อปะเด้อ จ้ะ กินนะเออนั่นแหละ นะฮะ เอออ่าเราไอ้กองแกงให้เดี๋ยวเออนั่นโมกินน้ำ น้องหวาน
อ่า
อร่อยไหม
อะไรไหม
อร่อยมากเลยแหละ
อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ไหนก็ก็ขมุนกินน้ำกำเขากำอะไรทั้งหลายแล้วมันมีน้ำเกียงเนี่ยนะ อ่ากินเลย พอพอกินตั้งพอกินเสียงตั้ง ไรไรเงินหาเปีย
อะไรฮาเปียกัน
อืม
เนี่ยก็
เออได้มันทำกองแล้วนะมันทำตาโอ้ยอย่าเบียกกาจัง กินแหละ เฮ้ยน้ำก๊อกก๊อกก๊อก ไว้ไหนโอ้ยเลย ก็เยอะเยอะก็เหมือนกันตักแทงเออไอ้หมูน่ากินเด้อฮะนั่น อืมอ่ามันสวยๆด้วยนะมันห่างดีเล้าเล้าอ่ากล่องก็เล้าเล้านางดีเด้อเออนั่นกินอ่ะ
หมอเล่า อืม
อืมก็เยอะอ่ะนั่งไงก็มาไงปะเหรอ
อืมก็ป้านะ
อืม ซุปจำจำจำหรออืมจำจำอ่ะ อืม เจ้ากองเขาจะขนาดใช้นะครับ กินนะหมู
ไอ้ไอ้ไอ้มึงครับ มันไปซื้อไปซื้อน้ำ
อืม อืมกินนะ กินนะ
บ้าเหมือนน้ำว่าหวาน
เอานี่นะ ก็ช่วยหาช่วยกินได้ก็ได้
หมูเอาเอาเอามาเขาก็เอาขามาก๊อก ฮะ หมูเขาก๊อกมาปันเขาก็มา
กินแหละถ้ากินเชียงใต้ก่อนได้เชียงใต้หมุยที่แหละ ขนมบ่กินน้ำก็ไรกะบ่กินน้ำน้ำก็อีกแล้วก็ อ่าเก่งจังเลยเหอะเฮียว
เจ๋วเลยกำเปล่า นั่นของอะไรวะ
อืม
กำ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 อย่ากำก็
หมูสุดมากในอีดอ่อนเออนั่นแหละไอ้ไอ้กวางมือตกเนี้ยไอ้กวางยิบใส่อ่าไอ้กวางได้เสียงเฮ้ไอ้หมูก็ได้เสียงอ่ะ
เอาเจ้า
กินข้าวเที่ยงค่ะนี่แหละกินข้าวกลางวันกินข้าวเที่ยงค่ะ อืม
แม่จังจังอ่ะ
อืมกินก็ไม่อิดก็แล้วลูก เอาหมดเลยไปด้วยเผื่อทางดีเถอะ อ่า เออกินนะ
หนึ่งหันเดียวก่อน ไม่ก็มาหันเดียวก่อน
อ่ากินได้กินได้กินดีๆ
หาเนื้อก็ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็เชื่อก็
ไอ้กองเสียว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ม้วนสต็อปกองไว้ลืมเปิดอ่ะโอ้โห ไอ้ไอ้ไอ้คนกองเขาเก่งมากเลยนะ อ่าประมวลไหน
เอามาเบ็ดน้องเจ้าหมอ
อืมกินได้เลย อืม
น้องผมนะ
มาก็ไม่ครับให้หมูใส่นะ อืมเอาหมูใส่ก็แม่จะเป็นใส่ อ่า หาแม่ มาจ้านี่นะ เมื่อกี้ม้วนสต็อปกวางไว้ม้วนก็ลืมดูเลยอ่ะ อืมอ่าเดี๋ยวน้ำโหแล้วทีเนี้ยเจ้ากองกินเก่งมากเลยดูสิหมดเก่งเลยเออ เจ้าตก เอาใส่แบบป้อมป้อยันในหมูอิน
แบบปะ
เออหมูตักก่อนนะใส่สองซอก อืมเออป้อมแม่กินก่อนเลย แล้วมันขยับขาตั้งกล้องไงแล้วก็เลยมันสั่นอ่ะมันก็เลยสต็อปกล้องไว้ทีนี้มันก็เลย มัวแต่คุยกับเขาอยู่อ่ะ นะครับเดี๋ยวพี่น้องอะไรบอกเออทำแป๊บเดียวทำไมมันหมดจานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เจ้ากองเขากินเก่งจริงอ่ะแล้วก็ ตัวไว้นะฮะ อืม
มันจังอ่ะค่ะ
อ่ะ อร่อยเจ้ากองเคียงหมดเลย ข้าวผัด มันใส่แซงปลาไหน กินนะอืม กินนะกินนะ เอาไปข้างไหนเราไปหมูคนหาแนวกันอืม
บ้างเลย มันตับภายในคืนละ แรง น้องมันก็อื้ออะไรแบบนั้น มันน่าน่ะ
มันช่างทำมือถูกไหมล่ะ กินได้ก็ไหม
ค่ะ
อืม
อือ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่มากินที่ดังแหละ
เขาคือความจริงจังอะ
อืม
เขาเขามาปัดกันนะ
อืมก็มองกับป้าเราหากินข้าวแล้วอืม
มันปัดขึ้น
อืมมันที่เตียวว่าหกมดพี่น้อง <laughs> อ่า
ตาหางก็
ชื่ออะไร ก็น่ะชื่อว่าหือน่ะ
ชื่อ ปามอน
มัน <laughs> ไม่ใช่ชื่อว่าเฮ้ยอย่างนั้นหยุดเลยเอาล่วงอะคะ ว้า เจ้ากวาง
จากกวาง
ตัวปน
ตัวปน
มากินนะมากินนะเฮ้ยพี่ถาน่ะ มากินนะบ่ไปอิ่มก็ อ่าไอ้หมูเขาเขากินได้ร้อย อืม อืมเอาวางไว้นะพี่ก็เช้าก็จะเสียงนั่นเพื่อน แทงมันเน็ตก็อย่าเฮ้ กินเลยเขาจะเสียงเขาเสียงตั้งในสั้นน่ะ
เนี่ยเฮาเฮา
เออ
ก็ก็สิเสียงก็
ถ้าอิ่มแล้วก็ถ้าอิ่มแล้วก็พอนะ แล้วก็อิ่ม
เขาจับกินเกาหม้อ
พี่ดิ้นเขาอ่ะถ้วยถั่วดินเมื่อไหร่พี่ดิ้นเขาไปช่วยถั่วลิสงเขาไม่อยู่ก่อนเนาะ อืมแล้วผัดข้าวคั่วน่ะกินไอ้หมูก็กินน้ำนะ
โอเคไข่ลิ้น
กินให้เสียงอะไร
มันไก่ไข่ลิ้นกับแกะ
ไก่ได้เข้าวักดูเนี่ย น้ำไก่ก็มาหน่อย ไก่จะเข้ามา
ออกเก้าอ่ะ
อืมออกเก้าอ่ะ อืมโอเค อ่ามาเสียงไอ้จ้าขึ้นอีกนั่นขึ้นกำมากินทั้งกำมา โอ้โอ้ ลงมา อ่ะกินนะ เสียงอ่ะพอเสียงตั้งพี่เสียงเสียงตั้งเฮ้ย
ก็ก็จะเชื่อก็
อืม
นั่นแบบ
อ่า อ่าอื่นให้หมดแล้วไหมเดี๋ยวลากกองเอาไม่ได้ อื่นให้โซ่ไปให้หมดนะหมูน่ะ เขาเดี๋ยวปิดเขาเดี๋ยวปิดกองเอาให้
ก็ก็เชื่อกะ
อืม กินน้ำไหมก็ไม่ ปอก็
เชื่อกะ
เออหมูไม่ปออ่ะกินต่อกินไปทั้งนี้
เชื่อก็ได้
อืม อ่าเราเก่งเก่งเก่งอร่อย มานั่งในทางก่อนนะไปเยี่ยวไหน พาเขาเดี๋ยวรัดกองนะมานั่งในทางนะ อืม
เชื่อก็อิน
อืม เฮ้ย
น้ำจับ
ก็ยาวงะไปลงมานั่งในไม่ม้วนปิดกองเนี่ย อ่า โอเคครับพี่น้องเนี่ย โอเคค่ะเนี่ยโอเคครับ
โอเคครับ
อื่นอื่นก่อนอื่นให้หมดก่อนก็ไม่หมดอย่ากิน อย่าไปกินเอออื่นให้ช่วยให้หมดก่อนนะก็มาให้เดี๋ยวตื่นน่ะ อืม ผักก็มาฮิปกินอย่าฮิปกินเอาไว้ก่อนนะ ฮิปกินแล้วก็มากินนะอ่าก็มากินหมอว่า เออหมอว่า
ไอ้ลงไปอ่ะ
ขอบคุณค่ะนั่นแหละ
อันค่ะ
ขอบคุณครับ
อันครับ
ขอบคุณครับอีเน่
อันครับ
ขอบคุณครับไปก่อน
อันครับไปกับ
อืม ขอบคุณครับไปก่อน
มันก็ไปก็แค่
หมอว่า ผักติดตามชีวิตคนไต มาเลยผักติดตามชีวิตคนไต
ให้ขึ้นไป
ในต่างแลน
ตักแลน
ด้วยค่ะด้วยครับ
ครับ
อืมอายหมูก็แม่
เรือ
อืม เอ้ยหมูได้กินข้าวมั้งไปป้อ
แล้วก็ไปป้าแล้วจริงๆก็
ไอ้หมูอิ่มมั้งวะเอามาอิ่ม ไปอิ่มเออ
ก็ก็แบบ
แล้วป้ามอนผัดให้กินกูว่าไหนว่าต้องป้ามักให้ไหนนะอืมไม่ค่อยได้กินข้าวผัดในมนก็เลยผัดให้กินนะลองผัดรู้ว่าเด็กๆมันชอบนะครับกุหลีไม่ไม่มีไส้กรอกก็ใส่แค่ไข่อย่างเดียว อืมอ่ะเอาไปกินให้เชียงไปแล้วกัน หมู กินให้ใหญ่นั่นแหละเอากินให้หมดเลยนะ
อ่า
กินนะกินนะ อืมอ่ะ
เก่งอ่ะ
อืมหมูอ้าวเราเก่งจริงๆ กำแบบ
เรากินเชียงเชียง
ถ้าถ้าถ้าไม่แข่งกันกินนี่ถ้าไม่แข่งกันกินเนี่ยเจ้ากองจะไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่นะครับกินแต่ของกรอบเก็บเก็บเก็บกรอบเก็บเลย
อ่ะ มันก็เหมือนผู้ชาย
อืมต้องไปคู่แทงอ่ะโอเคทำไมเขาเดี๋ยวไอ้หมูแม่ ก็เดี๋ยวที่บอกออก เออขอบคุณที่ติดตามค่ะ
คนคือ
ไอ้ไอ้อื่นเข้าก่อนอื่นอื่นเข้าก่อนอื่นเข้าก่อนเกี่ยวเข้าก่อน
ตามจ้องค่ะ อืม ไม่ใช่อะไรคะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ก็คนที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามค่ะชีวิตคนไตในต่างแดนค่ะ
ครู
ชีวิต
ชีวิต
คนไต
คนไต
ในต่างแดนค่ะ
ต่างแดนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะว่าทีมสอยแสง
สวัสดีค่ะลาปีน้องไปก่อนค่ะกดติดตามช่วยกันได้ในต่างแดนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เออเก่งมากเก่งมากเออเออเก่งมากเก่งมากขอบคุณครับที่ติดตามครับอืม
ขอบคุณค่ะ